สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ หวยฮานอยแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ค่ะวันนี้ มาให้แนวทางเป็นบางวันนะคะ หวยฮานอยช่วงนี้ ฮานอยของวันที่ 28 นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ วันนี้ให้ทุกคนรูด 6 นะคะ รูด 6 ค่ะ วันนี้ขอฟันธง 6 นะคะ 3 ตัว 6 1 6 7 1 6 2 ตัวตัดเล่นนะคะทุกคน 7 1 7 6 6 6 เม็ดเดียวเราให้นะคะ เม็ดเดียว หมึกก็จะหมดแล้วทุกคน เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว 16 ค่ะ อัด 16 ค่ะวันนี้ อัด 16 เม็ดเดียวนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ 16 นะคะ เม็ดเดียว 16 ให้ทุกคนอัด 16 ได้เลยค่ะทุกคน ส่วนตัวระวังนะคะ ทุกคนระวัง 99 นะคะ เบิ้ล 66 อาจจะมา 99 ได้นะคะ อาจจะมา 99 ได้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนระวังนะคะฮานอยวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ชอบ 6 รูดวิ่ง 6 นะคะ 616 716 2 ตัว 2 ตัวมี 71 76 66 ตัวระวัง 99 นะคะ ระวัง 99 เม็ดเดียวให้ที่ 16 ค่ะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ 6116 ระวัง 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ อาจจะมา 1991 ตัวเดิมได้นะคะ วันนี้อาจจะมา 1991 ตัวเดิมได้นะคะ ตัวระวังนะคะ ตัวนี้ 1991 ค่ะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มาให้แนวทางทุกคนมีโชคเราก็ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนมีโชคเราก็ดีใจด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาลงให้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ